สวัสดีครับ ผม Simmim Studio วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Bambi The Reckoning สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไงเชิญรับฟังกันได้เลยครับ หนังก็จะเล่าถึงแม่กวางและลูกกวางแบมบี้อาศัยอยู่ในป่า พวกมันกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าอย่างมีความสุข ต่อมาก็มีนายพรานใจร้ายได้ผ่านมาเจอกับพวกมัน นายพรานได้ใช้ปืนลูกซองยิงไปที่แม่กวางจนตาย และทำให้กวางน้อยแบมบี้ต้องใช้ชีวิตลำพัง และโตขึ้นเป็นกวางหนุ่มที่แข็งแรงและสง่างาม ไม่นานกวางหนุ่มแบมบี้ได้มาเจอกับกวางตัวเมีย พวกมันตกหลุมรักกัน และได้มีลูกด้วยกันหนึ่งตัว ต่อมามนุษย์ได้เข้ามาทำลายป่าและทำลายที่พักอาศัยของพวกมัน จนไม่เหลือที่ให้พวกมันอาศัยอยู่ต่อได้ ขณะที่พวกกวางกำลังเดินหาอาหารบริเวณใกล้ๆถนน ก็ได้มีรถบรรทุกวิ่งผ่านมา และชนไปที่แม่กวาง ลูกกวางที่ตกใจก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า ส่วนแบมบี้กวางหนุ่มถูกมนุษย์ใจร้ายที่สวมชุดป้องกันสารเคมี เดินเข้ามาข้างหลังแล้วเอาพลั่วฟาดไปที่หัวของมันอย่างแรง จนทำให้แบมบี้สลบไป ไม่นานแบมบี้ก็ได้ตื่นขึ้นมา พบกับความอ้างว้างและใจสลายที่คู่รักของมันตาย และลูกของมันก็หายไป ขณะเดียวกันแบมบี้กวางหนุ่มก็กระหายน้ำอย่างมาก มันจึงเดินไปกินน้ำสีเขียวที่มีสารปนเปื้อนของสารเคมี ที่มนุษย์มาเททิ้ง จากนั้นร่างกายของมันก็เกิดการกลายพันธุ์ แบมบี้เปลี่ยนไป กลายเป็นสัตว์ที่มีความหิวโหยและดุร้าย และแบมบี้มันต้องการตามหาลูกของมัน และแก้แค้นให้กับคู่รักของมันที่ต้องตายด้วยความโหดร้ายของมนุษย์ ภาพก็จะตัดมาที่ปัจจุบัน ได้มีชายฉกรรจ์สามคนพวกเขาเป็นนายพราน และเหมือนเขากำลังตามหาอะไรบางอย่าง พวกเขาได้โยนนกที่ตายแล้วไว้ตามจุดต่างๆภายในป่า ต่อมาได้มีครอบครัวหนึ่งพวกเขากำลังจะเดินทางไปเที่ยวบ้านย่า หญิงสาวเธอมีชื่อว่าซาน่าและลูกชายของเขาเบนจี้ ซาน่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับไซมอนสามีของเธอ วันนี้ไซมอนต้องมารับพวกเขาไปที่บ้านยาย แต่ไซมอนกลับบอกว่ามาไม่ได้ เขาอ้างว่าติดงาน ซาน่าเลยบ่นให้ไซมอนไปชุดใหญ่ บอกว่าไซมอนไม่เคยใส่ใจลูกเลย อ้างแต่ทำงาน เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองกำลังมีปัญหาชีวิตคู่แต่บอกกับลูกไม่ได้ พอพูดเสร็จ ซาน่าก็ได้เดินมาหาเบนจี้ และพูดว่า ถ้าลูกเล่นเกมบนรถจะทำให้อ้วกได้นะ จากนั้นซาน่าก็บอกให้เบนจี้ขึ้นรถ ขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง คนขับรถก็ได้พูดถามขึ้นว่า พวกคุณจะพากันไปพักผ่อนกันหรอครับ ซาน่าก็ได้ตอบว่า ใช่ค่ะ เราจะไปบ้านย่ากัน ขณะที่คนขับรถพูด เขาก็ได้หันหน้ามาคุย ไม่นานก็ได้มีรถสวนทางมาเกือบจะชนกับรถของพวกเขา คนขับรถก็ได้ขอโทษซาน่า ขณะเดียวกันเบนจี้ก็มีอาการคลื่นไส้จะอาเจียน ซาน่าก็ได้บอกให้คนขับรถหยุดรถทันที เบนจี้ก็ได้ลงรถไปอ้วก ขณะเดียวกันเบนจี้ก็ได้พูดขึ้นว่า ผมนึกว่าพ่อจะมารับผม แม่กับพ่อจะแยกทางกันแล้วใช่ไหม แม่ก็ได้พูดปลอบ